บุตรแห่งชะตากรรมเอ๋ย ผมเหรอครับ ใช่แล้ว ทวดของทวดของเจ้าเคยเป็นผู้ใช้คีเบตที่ยิ่งใหญ่ คุณเล่าให้ผมฟังมาเป็นร้อยรอบแล้วนะ ว่าแต่บุตรแห่งชะตากรรมคืออะไรหรอ เด็กผู้วิเศษที่จะมาช่วยกอบกู้โลกจากความมืดยังไงล่ะ ไม่เห็นจะเข้าใจเลย เจ้าจะได้พบเจอกับผู้คนมากมาย ความสัมพันธ์นั้นจะขัดเกลาอารมณ์ ความคิด และชักนำเจ้าไปตามพรหมลิขิต แต่ที่นี่มีกันอยู่แค่เรานี่ครับ เมื่อถึงเวลาเจ้าก็จะได้ไปจากเกาะนี้ จริงเหรอ ผมนึกว่าเราจะต้องอาศัยอยู่ที่นี่เพื่อไม่ให้ความมืดหาตัวพบซะอีก จริงสิ แต่เอาไว้เมื่อเจ้าแข็งแกร่งพอที่จะสยบความมืดได้อะนะ เมื่อผมแข็งแกร่งพอ ผมก็จะได้เจอคุณแม่อีกใช่ไหม เจ้าอยากจะพบแม่งั้นเหรอ ใช่สิ แม่ผมทั้งคนเลยนะ แต่ผมจำเธอไม่ได้เลย อ้อ แล้วก็ยังมีคนที่ผมอยากเจออีก พวกเด็กๆในความฝันของผม ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร แต่พวกเขาดูสนิทสนมกันมากเลยล่ะ การมีเพื่อนคือแบบนั้นสินะ เล่าให้ข้าฟังหน่อยสิ อืม เด็กชายผมหยักศกสีเงิน เด็กใส่หมวกและชุดสีดำ คนผอมๆผมสีชมพู เด็กเงียบๆผมสีเหลืองอ่อน อ๋อ แล้วก็ผู้หญิงที่ผมสีดำเหมือนกับคุณแม่เลย แล้วก็ยังมีอีกคนด้วยนะ คนที่หน้าตาเหมือนกับคุณเลย เป็นอะไรเหรอครับ เป็นโอตะสยามดรีมยังไงล่ะ <laughs>